จริงคือเราอะไม่เข้าข้างน้องเราเว้ยเราอะ
ใช่ครับ
จะแบบ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามในชีวิตน้องเราอะเราจะรอเป็นกำลังใจแล้วก็รอปลอบใจน้องเราอย่างเดียวแล้วเขาอะก็ต้องเติบโตการอกหักก็คือ
ใช่ครับ
การอกหักก็คือการเติบโตอย่างหนึ่งการมีความรักก็คือการเติบโตอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
การเป็นตัวของตัวเองอะ ก็เป็นการเติบโตอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราชอบในตัวน้องกามินนะเพราะว่าเขาอะเป็นคนแสดงความรู้สึกแล้วก็แสดงอารมณ์เว้ย ชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบเกลียดก็บอกเกลียดรักก็บอกรักใช่ไหมพี่เบล เออน้องเขาเป็นอย่างนั้น
จริงจริงครับ
โกรธโกรธเออหัวเราะก็หัวเราะเสียงดังอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันแบบ
ให้เขาได้เรียนรู้กันจริงๆก่อนแบบมันต้องใช้เวลา
ไม่ เออไม่ซับซ้อนดี
อายุก็ไม่น้อยแล้วไม่ใช่เด็ก18อะไรเงี้ยจีบกันวันหนึ่งพรุ่งนี้รักเลย
ใช่
เออแล้ววันหนึ่งถ้าน้อง
อะไรแบบ
อะสมมุติว่าเขาไม่ได้รักกันน้องกามินเขาก็ไปเติบโตของเขาอะเดี๋ยวเราปลอบน้องเราเองเว้ยแล้วทุกคนน่ะพี่เบลพี่เบสพี่ต้อมก็ช่วยปลอบใจชาลีด้วยนะโอเคปะ
ใช่ครับ
แล้วเรา
ต้องทำ <coughs> ทุกวันเลยป้าแตงต้องทำทุกวันต้อง protect แบบ100%เพราะว่าชาลีเคยบอกว่าป้าแตงคือต้อมจะจำทุกคำหรือว่าทุกงานหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหัวต้อมเวลาต้อมมาเล่าต้อมจะจำคำหนึ่งที่ชาลีบอกครับป้าแตงก็บอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาทำตัวไม่ดีอย่าสนับสนุนเขาอย่าสนับสนุนเขาให้ต่อว่าเขาให้ติงเขาให้ด่าเขาแล้วก็ติเพื่อก่อไม่ได้ติเพื่อทำลายนี่คือสิ่งที่ต้อมยึดในสิ่งที่ต้อมยัง
เออ
protect ชาลีอยู่ว่าก็ในเมื่อบางคนบอกว่าต้อมทำไมยังอวยชาลีอวยชาลีอวยชาลีอยู่นั่นแหละแต่ต้อมถามว่าในเมื่อเขายังไม่มีอะไรที่เสียหายยังเป็นคนดียังเป็นคนน่ารักยังเป็นคนที่แบบดีต่อแฟนคลับดีต่อครอบครัวแล้วเขาน่ารักแบบเนี้ยทำไมต้อมถึงเลือกที่จะไม่อวยเขานะฮะต่อถ้าให้เขาทำไม่ดีก่อนต้อมถึงจะไม่ protect เขาแต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ชาลีเขายังทำไม่ดีนะครับในมุมมองของคนที่แบบติดตามชาลีมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยป้าแดงผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเขาทำไม่ดีต้อมก็จะไม่ปล่อยชาลีเหมือนที่ชาลีบอกทุกคนว่าอย่าปล่อยผ่านถ้าเขาทำตัวไม่น่ารักกับไม่ดีหรือไม่ดีต่อแฟนคลับอะไรเงี้ยครับ
จำได้ด้วยเหรอพี่
คุณค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะพี่ต้อม
จริงๆครับป้าแดง มันทำให้เราได้พูดได้เต็มปากหรือปกป้องเขาได้เต็มปากใช่ครับ
ไม่งามอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับเราสามารถพูดได้เต็มปากทุกครั้งว่าเอ้ยทำไมเราถึง
เออ
protect ชาลีทำไมถึง protect คนที่เขารักอย่างกามินด้วยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจป้าแตงเป็นอย่างนั้นจริงๆคือไม่งั้นนะถ้าเราไม่ได้มีพื้นฐานหรือไม่มีคำหรือ topic หรืออะไรต่างๆที่มันขึ้นมาแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวว่าเออในเมื่อเราเป็นแฟนคลับชาลี ถ้าเรายังไม่ปกป้อง protect เขาทั้งที่เขาทำตัวน่ารักแบบนี้เราจะมาอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ใช่ไหมป้าแตงมันก็ไม่จำเป็นเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ
เออ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องทำอยู่ตลอดเวลารวมถึง
เออ
host คนอื่นด้วยที่เขารักชาลีและปกป้องชาลีครับป้าแตง
เนาะแต่ว่าเราก็แบบเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แหละเออ
ใช่ครับใช่ใช่
เราก็แบบอย่าไปโกรธอะไรหรืออย่าไป อย่าไปแบบอย่าไปโกรธเขาอะอย่าไปบังคับเขาอะก็ให้เขาเรียนรู้กันไปแล้วก็มองด้วย
ใช่ครับ
มองเหมือน ดูอะไรวะ เดี๋ยวตูโดนด่าแทนไม่เอา สวัสดีค่ะ ป้าแต๊งนะคะ ป้าแต๊งก็แบบเป็นพี่สาวของ ดารา อาจจะได้เป็นพี่สะใภ้ เสียง
หอมอรุณ หอมอรุณ ชื่นจิตชื่นใจผ่อนคลายทุกเวลา พิมเสนน้ำกลิ่นอโรมาหอมอรุณ